ตรงไหนกันนะ
ดีปะ
เอเหรอ
นี่แน่เออจุดเออย่างเยอะจุดเออย่างเยอะ อย่าโอ้ยตายด้วยโอ้ย
โหแม่ง
double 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 ว่ะโอ้ย three three triple triple ไป B ไป B ไปเร็วเพื่อนไปเร็วไปไปเร็วไปเร็วช้าเร็วเร็วไปเร็วไปเร็วอย่าช้าอย่าช้า ย้อย
ข้างหน้าปะใครจะกรีดร้องกันไปเนี่ย
ฮะ
ข้างหน้านี่ปะ
ตรงไหน โอ้ยแป๊บนึงเหนื่อยเหนื่อยแป๊บนึง
จะวิ่งวากทำไมเนี่ย
โอ้ย กดผิดไง ย่อคว้างไปแล้วนี่แน่แล้วก็ไม่โดนใครสักคนนะ
<laughs> จะอวดทำไมไม่ได้โดนใครเนี่ย
เดี๋ยวก่อน เข้าไปเลยโดนยี่สิบเจ็ดโดนยี่สิบเจ็ดมันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างใน นี่แน่ยี่สิบสามยี่สิบสามเฮ้ยเฮ้ย เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาด้วย เออโอ้โหปิดประตูว่ะนู่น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 เปิดประตูมาแล้ว
อ้าวมีปิดประตูด้วย
เดี๋ยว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  เข้าไปโยนระเบิดเข้าไปโยนระเบิด เข้าไปโยนระเบิดเข้าไปโยนระเบิดโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่างเยอะอย่างเยอะ
<laughs> อุ้ยเว้ย
อย่างเยอะโอ้ยสามสิบ
ตรงไหนกันนะ
ดีปะ
เอเหรอ
นี่แน่เออจุดเออย่างเยอะจุดเออย่างเยอะ อย่าโอ้ยตายด้วยโอ้ย
โอ้แม่ง
double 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 ว่ะโอ้ย three three triple triple แม่ง rampage rampage
ทำไมมันบอกว่า
วาย
ว่างกันแบบโอ้
วายวายวาย
เฮ้ยมันมาแบบแบบอย่างเละอย่างงี้วะ
หกเก้าหกเก้าไปตาย เดี๋ยวตายดิตายดิเออตายตายแล้วกว่าจะตาย
มาอีกมีอีกมีอีก มีอีกมีอีกมีอีก
เออ เอ้ยอีหมอบ้า
มีอีกมีอีก
เราต้องตลบหลังมันพี่
เราจะโดนหลบ
ว้ายเดี๋ยวมันอยู่ไหนเนี่ย
นั่นไงตลบหลัง ตลบหลังเปี้ยงเลย
ถึงกับหงายเลยลื่นไงรองเท้าลื่นไง เฮ้ยระวังมันมีคนเอาอีว่ะพี่ เฮ้ยเฮ้ยอยู่ข้างบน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 
ไหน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 
นี่ไงนี่ไง ว้ายอ้ายอุ้ยอย่างแรงอย่างแรง
อุ้ย <laughs> โดนสับขาหลอก กะว่าจะอ้อมไปไปตุ๋ยมัน
ฮัลโหล เดี๋ยวก่อนเราต้องอยู่มุมนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง ลองดูดิ
อ่ะโยนไว้ก่อน
โอ้โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย้
โอ ยของใครของใครอ่ะของใครอ่ะเฮ้ยมาเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เปิดเปิดประตูเปิดประตูดิเปิดประตู
อ้าวเฮ้ย บึ้ม
โอ้ยยังโดนอยู่นะเอาไปเอาน้อยหนาไปน้อยหนาไปแจกแจกกันคนละซอง แจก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 กันเข้าไปแจกกันเข้าไป
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน หลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวไปด้วยไปด้วย
นี่แน่ รอมันมารอมันมารอมันมา
มันฝั่งไหนวะฝั่งนี้เหรอ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันมาอีกฝั่ง
โอ้ยโอ้ย
นี่แน่ Surprise Surprise
โอ้ยกำลังจะ ยัดระเบิด
Surprise Surprise Surprise
หมอครับ
เดี๋ยวรอมันเข้ามาก่อนเฮ้ยเร็วเร็วเร็วรอมาก่อนรอมาก่อน เดี๋ยวรอมารอมาก่อน รอมาก่อน
โหระเบิดเยอะเยอะแยะเลย
โอ้ยเรารอแล้วตอนเนี้ย โอ้ยโอ้ยนั่นไงไฟไฟอย่างเยอะอย่างเยอะโอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ย
มันสงครามบ้าอะไรวะยัดแต่ระเบิด
เดี๋ยวว่าตอนตาย
โอ้โหดูดิ โอ้โหแบบแม่งยัดยัดกันแบบว่า
อย่างเยอะ
เขามาแบบโอ้โห
โอ้ยเอาบีดิเอาบีดิ
อือหือ
นี่แหละสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ด
อุ้ยอื้อหือลูกซอง
เอ้ ย
ข้างหน้าบีเต็มเลยว่ะ
เอ้ยโอ้โหลืมลืมลืมโอ้ยนั่นไงตายด้วย
โอ้โหทำไมมันมาเป็นแบบว่า มากันแบบว่าอย่างเยอะเลยวะ
นึกว่าจะไม่มีใครตายนะโอ้ยยังโดนไฟเราอยู่
เออ
ค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไป
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะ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 โอ้โหโอ้โหเยอะเยอะเยอะ
ระวังระวังระวังโคตรเยอะอย่างเยอะเลยอย่างเยอะเลย
อ้อมอ้อมอ้อม
เดี๋ยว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  นี่ไงล่ะ Surprise <laughs> นี
อ้อมก่อนอ้อมอ้อม
่ โอ้โห ฉันซุ่มอยู่ตั้งนาน Go C go C ฝั่งนี้ครับ
มีเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายบ้างไหม
โอ้ยรถไฟเราอยู่ไหนเนี่ย รถไฟเราระเบิดแล้วเหรอ
น่าจะบึ้มแล้วมั้ง
เออ เอาดิเอาซีดิโอ้ยดูดูเพื่อนนอนกันเต็มเลยนะ นอนกันเต็มเลยอะตรงเนี้ย
รถไฟยังมีอยู่นี่ว่ะ
มีอยู่ดิ ระเบิดไปแล้วเนี่ยโอ้โอ้ใครโยนอะไรยังไงเนี่ย ระวังหลังให้เพื่อนด้วยระวังหลังกันด้วยระวังหลังกันด้วย
กำลังจะไปดีแล้วกำลังจะไปดีแล้ว
ดูหน้าดูหลังกันด้วยเอาซีอ่ะ มันชอบแบบไม่มีใครดูหน้าดูหลังอ่ะ
อืม อือหือยัดระเบิดอือหือ
นี่แน่นี่แน่โอ้ยเกือบตายเกือบตายโอ้ยเอาแล้ววิ่งดีวิ่งดีวิ่งดีได้แล้ววิ่งได้แล้ววิ่ง
อือหือ โอ้ ยระเบิด
ได้แล้ววิ่งได้แล้ววิ่ง
ตายเลยวิ่ง
ได้แล้ววิ่งดิโอ้ยอยู่ทำไมอยู่ว่ามันฆ่าเหรอ นั่นไงนั่นไงโอ้ยนั่นไงล่ะนั่นไอ้แก๊สมาอีกแล้ว
ยัดไป
เอาเอามัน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 เออเออเอาไปเอาน้อยหนาไปน้อยหนาไปแบ่งปันแบ่งปันกันคนละไม้คนละมือแล้วกูก็ตายนั่นไง
ใคร โอ้ โอ้ยอือหือ
อือหือโคตรมั่วบอกเลย
ยังเยอะ
เดี๋ยวนะหาก่อนหาก่อน
Nope.
โอ้ย จัดการดิจัดการกับเขาดิเออนี่ไงกูจัดการนี่ไงล่ะฮะ
โอ้โห มองไม่เห็นมองไม่เห็น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะลักลอบลักลอบดูก่อนดูก่อน ดูลาดราวดูลาดราว
เราไปอีกด้านหนึ่งแล้วกัน
เอ๊ะดิแอบซ่อนเหรอแอบซ่อนเหรอเราเห็นแกนะ อยู่ไหนอยู่ไหนกันต่ออยู่โน่นอยู่โน่นอยู่โน่น อยู่โน่นอยู่โน่นมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วจัดการมันจัดการมันเคลียร์เคลียร์โอเคลียร์โอเคลียร์
เฮ้ยโอ้โหไดนาไมต์ไปหมดเลย
นี่แน่นี่แน่เป็นไงเล่าเป็นไงเล่าโอ้โหเอาสิ
ไดนาไมต์ไปหมดเลย
เอาสิเอาสิเอาสิ
เอ้าไดนาไมต์พังแล้วเหรอ โอ้
<laughs>
ย